ขออนุญาตนะคะ
อุ้ยค่ะ นี่ ผลนุตตี้ที่นายนมอท่าปัง
อเมริกาโน่อุ่น
ค่ะ
ไม่ถึงกับร้อนนะขออุ่นอุ่น
อุง โอ้
อ๋อ
ว้าว เลิศ
ขนมครก
เค้ก
อ๋อขนมเค้ก โอ้โหขอบคุณครับ กัมสมิดะ
คำสมิดาคำส เก่งจังเลยค่ะขอบคุณค่ะคุณยูน โอ้ย จะอดใจไหวไหมอะ
คำสมิดะ
คำสมิดา
นะครับแล้วก็เออขออนุญาตในการที่จะแป๊บหนึ่งนะ
ขอขอโพสโพสโพสถ่ายถ่าย เอาไปประกาศให้เพื่อนในเฟซในสาวกซ่ารู้ไงว่า
ร้านนี้นะ เค้กน่าอร่อยมากเลยอ่ะ
เขาสุดยอดอะ มุดใครเร็วกว่ากันใครเร็วกว่ากันเร็ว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 ใครเร็วกว่ากัน
นี่ชนชนนิดนึงไหม
ไม่ชน
หอมนุ่มละมุนหู
ละมุนหู
มากๆแก้หน่อยได้ไหม
ไม่ต้องแก้แล้วล่ะคือทุกคนรู้หมดแล้วมุกเนี้ย
นะครับ
จะบอกว่าเป็นกาแฟป่ะ
ไม่มันก็อเมริกาโน่นะครับแบบแบบไม่ร้อนนะครับแบบอุ่นนะครับแล้วก็
แบบอุ่นด้วย
ใช่
เขาแบบเสิร์ฟมาพอดีอย่างที่บูดี้ชอบเลยใช่ไหม
เห็นไหมครับสั่งได้สามารถที่จะสั่งแบบร้อนอุ่นหรือเย็นได้นะครับในส่วนนี้วันนี้ขี้เกียจเป่า นี่สั่งเป็นแบบอุ่นมานะครับก็ได้แบบอุ่นมาจริงๆมาชิมได้นะ
คือเขาเขาเขาทิ้งไว้นานไง
เสียดายกล้องรับอันนี้ไม่ได้นะรับอุณหภูมิไม่ได้
เนาะ สำหรับสาวๆที่อยากจะไปปาร์ตี้คืนนี้ เมนูนี้ จะไม่ควรพลาด
ทานผักแก้มนิดนึงไหมครับ เราทานเค้กเสร็จนะครับเราก็ล้างปากนะครับด้วยอเมริกาโน่ร้อนๆนะครับอุ่นๆขออภัย
แต่เขาจะบอกว่า อะไรก็ไม่รู้อ่ะนี่คืออะไรอ่ะอยากรู้ไหมถามไหม
นี่คือเค้ก
ขอบคุณ ไม่แต่ฉันอยากรู้ว่ามันคือเค้กอะไรบ้าง
วันนี้จะเป็นอ่าบลูเบอรี่นี่จะเป็นผลไม้พวกกีวีองุ่นสตรอเบอรี่นี่จะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็น่าจะ
อย่ามั่วอย่ามั่ว ถามเรียกเขามาถามดีกว่าไหมอย่ามั่ว
ขออนุญาตถามครับอ่ะเรียนเชิญเลยครับ
ขอข้อมูลนิดนึงค่ะ เปลี่ยนคนมา
อ่ะที่
อันเมื่อกี้หน้าม้า
อุ้ย
อุ้ย
เรามีหน้าม้า
อันนั้นหน้ามาแล้วอันนี้จะหน้าอะไรคะ
จุดจุดจุด
จุดจุดจุดน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะจะถามทำไมว่าเขาชื่ออะไรชื่อเสียงในน้ำ
ไม่ถามได้ไหมน่าจะเป็นน่าจะเป็นเอ่อแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปูค่ะ เป็นคนดูแลร้านค่ะ ผู้จัดการร้าน
ทำไมวุฒวุฒวุฒน่าเกลียดวุฒต้องให้แขกรับเชิญนั่งแล้ววุฒไปยืน
ไม่เอา
จริงๆเออเห็นไหม
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออรู้จักมีมารยาทบ้างอะไรบ้าง
ขอบคุณค่ะ
อืม วุฒอืมเออกลับมาเออกลับมา
ชิมิ
ชิมิชิมิ
อืม
อ่านะครับเค้กที่นำมาในวันนี้มีอะไรบ้างทำไมถึงอร่อยอย่างแบบนี้
อืม
เราจะคุยกันอย่างนี้จริงเหรอ
ประมาณนี้ประมาณนี้
เอาเลยเอาเลยเนียนเนียนเนียนไปเนียนไปคุณปู
โอเคค่ะ ก็คืออันนี้เป็นบลูเบอรี่ชีสเค้กนะคะส่วนอันนี้ก็เป็นเค้กเอ่อส้ม
ค่ะ
orange นั่นเอง แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นช็อกโกแลต fudge
ฟลัดด้วย
แล้วก็ใช่
ฝัดเขาฝัดแบบนี้ป่ะ
ต้อง fudge ด้วย
อันนี้มันอย่างนี้ป่ะคุณผู้ชม
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่เลย
อันนั้นอันนั้น
นึกค่าออกป่ะฝัดแบบเนี้ย
อันนั้นไม่ใช่ละอันนั้นไฮโล
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
อ่ะต่อ
เอาสูงหรือต่ำ
ต่ำแล้วกันค่ะ
ไอ้
ขอเน้นเป็นสิบเอ็ดไฮโลนะครับได้เยอะดีนะ แล้วว่าแต่ว่า จดไหมล่ะหวยอ่ะ
ไม่ได้จอดเลิกแล้ว
โอเคครับต่อไปอีกชิ้นหนึ่งสุดท้าย
เป็นเชอร์รี่ชีสเค้กค่ะ
นุกกี้ recommend อันนี้
เชอร์รี่ชีสเค้ก
จะบอกว่าเหมาะกับผู้หญิงใสๆใสๆแบบต้องการแบบว่า
เชอร์รี่ชีสเค้ก
energy แบบว่าตอนคือแบบกินอะไรไม่ออกอะไรเงี้ยแบบน่ารักน่ารักแบบโอ้โหกินแล้วแบบเปรี้ยวปรี๊ดสวิตติดแตกเลยอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนสงสงสัยนิดนึงครับว่าเค้กที่นี่เนี่ยนะครับ ทำเองเลยหรือเปล่าครับหรือว่าหรือว่ารับ
จริงๆ เราสั่งจากร้านเบเกอรี่ของเอ่อคนฝรั่งเศส
ว้า
อ๋อ
แสดงว่าที่นี่ทั้งเป็น tradition ของของเกาหลียังไม่พอนะถ้าเกิดขนมเค้กเธอมาจาก คนฝรั่งเศสเลยทีเดียว
เวลาออเดอร์คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อุ้ย
อ้าว
เอาแล้วไง
เอาดีๆครับพี่
เอา
เอาดีๆครับ
เอาเดี๋ยวคุณไม่รู้เรื่อง
ค่ะเข้าใจ
สรุปว่าที่สั่งสั่งมาคือมั่วๆสั่งมา
ถูก
แล้วเพิ่มว่าถูกใจคน
ท่านประธาน
อย่าง โอ้ โถนึกว่ามีวิชาการนะไม่มี
พูดพูดฝรั่งเศสค่อนข้างเชฟพูดฝรั่งเศส
เห็นไหม
มากๆ
คือต้องการที่จะเน้นว่าของที่นี่ origi นะครับแม้ทั้งแขกที่นั่งอยู่ก็ origi นะครับแล้วก็กาแฟก็ origi เค้กก็
ออริจิ
origi นะครับส่วนพิธีกรหญิง
ออริจิบ้าฉัน
ไม่ origi ครับต่อต้านไหมย้ำอีกทีนึงแก้ข่าวไปนิดนึงว่า
นุกกี้
anti
ศัลยกรรมค่ะ anti มาก
แน่นมาก
แน่นมากโบท็อก
<laughs>
ร้อยไหมโอ้ยเต็มเต็มหน้าเลย
ตบท้ายด้วยฟอร์มาลีนด้วยนะเข็มหนึ่งกันเน่า
อิ่มปะอิ่มอ่ะ
ทานโทษนะครับในส่วนนี้ขออนุญาตที่จะ เรือออกอากาศได้ไหมครับ
อะไรนะ
ขออนุญาตในการที่จะเรือออกอากาศได้ไหม
เรอ
ออกอากาศ
เรอทักอะนะ
รักเธอไงออกอากาศได้ไหมอ่ะ
ได้ที่นี่เขาให้อยู่แล้ว
เห็นไหม ที่นี่นะเอาอย่างนี้ดีกว่าอิ่มแล้วเข้าสาระนิดนึงนะ
อ้าวที่ผ่านมาเมื่อกี้เราไม่มีสาระกันเลยเหรอ
เออนะธรรมชาติของเรานี่เขาจะมีอยู่แล้วคือที่นี่นอกจากจะมีข้างล่างนี่จะเป็นกาแฟเนาะเป็นเป็นคาเฟ่
ใช่ ใช่ค่ะ
ชั้นสองคุณเนี่ยเห็นไหมผมเผ้า
เออผมเขาเป็นไงบ้างอะผม
ก็เนี่ยผมเผ้าเราวันนี้เราไม่ได้เซ็ตไม่ได้ทำผมอะไรมา
ใช่นุกกี้ก็เอาแค่เอาตะเกียบมาเสียบไว้เฉยๆเนี่ยเตรียมตัวจะดึงออก
เราจะขึ้นไป อืมจริงๆ ใช่ก็คือกะว่า
จะคีบบะหมี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อย่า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 มันคือมันจะไม่รู้จะไปทางไหนไง
ถึงละ ชั้นสอง
สวัสดีค่ะ
อ๋อโอ้ย
ขาดไม่ได้ก็เช่นเดิมนะครับก็เธอจะ
เจอเจอเราทุกที่
สิ่งสถิต
<laughs> เจอทุกที่
ทุกที่จริงๆอ่ะแบบ
เธอ
หลบแวบหลบแวบเธอแวบหายแวบหาย
เธอจะสิงอยู่ทุกชั้นนะครับ
จริงมะ
จริงแท้และแน่นอน
อ้าวก็เธอเป็นผู้จัดการนี่ครับคุณปูเป็นผู้จัดการ
จัดมันทุกเรื่องถามคนอื่นบ้างไหมว่าอยากให้จัดหรือเปล่า
บ้า บ้า บ้า
อะไร
บ้าไปว่าเขา
เหรอ
เป็นผู้จัดการนะ
อ๋อเหรอ
นิสัยเออคุณปู
ค่ะ
อะไรล่ะ
ผมเผมอ่ะอยากจะเกาหลีบ้างอ่ะถึงหน้าไม่ให้ก็แล้วแต่
นี่กะจะเล่นกะจะกระทืบมุกซะหน่อยขยี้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 
ไม่ไม่อยากจะแบบเออเริ่มต้นที่เท่าไหร่ยังไงครับบอกได้ไหม
อ๋อ ตอนนี้เราก็อย่างที่บอกสำหรับรายการซ่าราตรีอย่างเงี้ย
อีกแล้ว
มาเยี่ยมชมทางร้านเราโปรโมชั่นเราจัดเต็มจัดเต็ม
จัดเต็ม
จะเต็มแบบไหนครับคือแพงเต็มเต็ม
จัดหนักด้วย เต็มเต็มคือจริงๆเขาคิดสองพันเอาไปเลยสี่
ลดแลก
ราคาเต็ม
<laughs> ลดแลกแจกแถมจริงๆ
ราคาแบบคนไทยเนาะ
คนไทยเลยค่ะก็คืออย่างที่บอกอย่างเมื่อกี้เจอกันแล้วที่ร้านกาแฟชั้นหนึ่ง
โอเคขอ
ค่ะ
อืม
ก็คือถ้าในงบประมาณ หนึ่งพัน เนี่ย จริงๆไม่ถึงเลยซ้ำ
จริงอ่ะ
จริงไม่ถึง
ดื่มกาแฟได้ด้วยทานเค้กได้ด้วยแล้วก็มาทำผมได้ด้วย
ใช่มาทำผมได้ด้วยไม่ถึงเลย
โอ้
เฮ้ย
โอ้ my lord
โอ้ my god โอ้ my lord ไม่ต้องไปถึงเกาหลี
ตื่นเต้นอ่ะ
ก็ได้เป็นดาราเกาหลีแล้วอะ
คุณเนาะคุณปูครับอย่างอย่างวูดดี้เนี่ยคือหน้านะแต่ว่าผมผมที่ทำเป็นเกาหลีดีมีได้ไหม
ค่ะ ได้ได้ใช่ได้ใช่
ได้
ได้ชาได้ชา
ไม่กลัวกลัวเดี๋ยวคุณปูจะบอกว่าอย่างวูดดี้เนี่ยงบประมาณต้องอยู่ที่ แปดพันนะ
ใช่
ไม่ได้มาทำหน้าด้วยไง
รวมหุยรวมทั้งทำหนังหน้าทั้งหมดเลยใช่ไหม
โอ้เป็นแสนนะ
เป็นแสนไม่พอไม่พอ
เนี่ย
ไม่ถึงไม่
แต่นุกกี้ แต่นุกกี้
ไม่ถึงเก้าหมื่น กว่า
ไม่ถึง
นุกกี้เบาๆไงคือแบบหน้าให้ถึง
ไม่นุกกี้ทำมาแล้ว
บ้าไปบอกเขาทำไมอะนุกกี้แอนตี้
แน่นด้วย โอเค เราเข้าไปมีครบอย่างนะทั้งสระเซ็ตซอยใด
อุ้ย สะเซ็ตดอยดอยใด
ค่ะ ดอย
ผม <laughs> ไม่แก้ล่ะ
เราอันนั้นเราไม่มีดอยใดนะคะเราไม่มีดอยใด
ไม่มีดอยใด <laughs> ไม่มีเหรอ
เราจะแนะนำให้ไปทำที่โน่นนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเชิญดอยตุง
อ่าเห็นไหม
นี่ไง
เชิญดอยตุง
นุกกี้เห็นโปรโมชั่นพิเศษแบบเยอะมากแต่แบบว่าละลานละลานตาแต่แบบว่าอะไรที่แบบว่ามีแบบว่าโดนใจนุกกี้คือแบบ
เจนไดตรง
อันนี้เป็นอักขระ
ภาษามันเป็นอักขระ
อักขระเกาหลี
อักขระเกาหลีขอบอกว่ามันเป็นอักขระเกาหลีนะคุณผู้ชม
เอ๊ะทานโทษนะครับคุณปูครับมีดัดผมด้วยเนี่ยเห็นบอกว่ามีดัดผมด้วย
ใช่ค่ะดัดยืด
แล้ว อ่าแล้วดัดดัดจริตล่ะครับมีมีเท่าไหร่ยังไง
อ่า
คือไม่ต้องหรอก
ดัดจริตเราไว้คุยกันนอกงานได้ไหมคะ
จะบอกว่าจะเม้ามอยกันอีกนานไหมคะจะเข้าไปไหมอยากเห็นไหมว่าช่างช่าง
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ
ป่ะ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 
ตัดผมของนี่เขาเป็นยังไง
ใกล้ได้เวลาแล้ว
ใกล้ได้เวลาจะหมดแล้วเนี่ยไปเถอะ
ไม่ กะจะดัดจริตซะหน่อยไงกลับมาสามร้อยห้าร้อยอย่างนี้ดัดจริตไง
ไม่ไม่ไม่ของวูดี้ไม่ต้องไม่ต้องมันมีอยู่ในเชื้อ
ตัด ไปไปไป
อยู่ในสายเลือดไปค่ะ
ก่อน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 จะก้าว
อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
อุ้ยอุ้ย
เข้าไปต้องหยุด
ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ก่อนหยุดก่อน
อุ้ยมีอะไร
อุ้ยอุ้ย
จะบอกว่า
ครับ
จะบอกว่าถ้าผ่านตรงนี้ไปปุ๊บจะเหมือนกับว่าเราอยู่ที่กรุงโซลกันเลยทีเดียว
วิ
แย่จัง ไม่ไม่แย่ดิ
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
Are you ready?
พร้อม
อลีดพร้อมอลีดพร้อมค่ะ
ก้าวก้าวขาไหนครับ
พร้อมอ่ะสามสามสามสี่
พอยพอย สามสี่ ถึงดึงถึงดึงถึงถึงถึงหนึ่งไม่ใช่หรอ ก็พร้อมไงพร้อมเมื่อกี้พร้อม
อันนั้นอันลีดเหรอฮะ
ลีดลีดไง
ก้าวเท้าไหนดีเอ่ย
จะก้าวซ้ายหรือจะก้าวขวา
โอเคงั้นเราไปเราไปเราไปพร้อมๆกันดีกว่าเราไปพร้อมๆกัน
โอเคค่ะ
โอเคเราบินกันเลยแล้วกัน
บินเลยเหรอคะ
อ่ะ
ข้ามประเทศนิดนึงโอเคค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะโอ้ย
โอ้ย Welcome to Seoul
คุณซะ Yes
We love Seoul and we love โอ้โหบรรยากาศนะครับ
นะ people
เห็นต้องบอกว่าอยู่ที่กรุงโซลจริงอ่ะเดินหน้านิดนึงครับเดินหน้า
ใช่ไหม หนาวมากอะหนาวหนาวรู้สึกหนาวคุณปูหนาวไหมอะกรุงโซลจริงเขาหนาวใช่ไหม กระจกกรุงโซลเขาทำให้เห็นเห็นหนังหน้าแท้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนใครอ่ะ
ไม่ใช่วูดดี้มั้ง
ถ้าแตกใบนั้นจะเป็นของคุณในทันที
นั่นไงคุณจะได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้แล้วยังไงคุณปูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดินหน้านิดนึงครับ
เดินหน้าขึ้นมาค่ะเราเราไม่กัดค่ะวัคซีนครบทุกอย่างครบเป๊ะ
โอ้โห ไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็นะดูสภาพนะ
จะเสียเวลา สภาพมันจะมี before เราอยากให้คุณผู้ชมเห็นหนังหน้าเต็มๆ
after
before แล้วก็เมื่อเราแยกย้ายกันไป
นะ
ตามแต่ละมณฑลของกรุงโซล
ถูกค่ะ
นะ
อ่า
เราแยกย้ายไปทำผมดีกว่า
แยกย้ายไปทำสวย
นุกกี้จะไปมณฑลไหน
มณฑลไหนดีล่ะ <laughs> ขอเลือกก่อนนะ
มีเลือกช่างกันไหมคะมีเลือกช่างไหม
เอาวูดดี้อยู่ซ้ายวูดดี้ ขอเข้าทางด้านซ้าย
วูดดี้ถนัดซ้ายเหรอ
นุกกี้ฝั่งขวานุกกี้เข้าข้างขวาอุ้ย
นุกกี้ถนัด ขวาอุ้ย ทัน
ไม่เอาเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจใช่ไหม
เปลี่ยนใจเป่ายิงฉุบไหมคะเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบดีกว่า
ปากกาปะเหยี
เดี๋ยว บอกเลยว่าช่วงนี้บอกได้คำเดียวว่า ฟินมาก ดูช่างก่อนครับ อย่างกับดารา เป๊ะมาก เอ่อโอเคไหมครับ โอเคเนาะ น่ารักนะครับ นี่น่ารักมากๆเลยครับ ไม่รู้ไม่รู้หรอกว่าบอกว่าน่ารัก มือนิ่มมาก โหพี่ช่างทำผมนะครับอาจารย์ที่ทำผมที่นี่ น้องเธอหล่อกว่าดาราอีกเนอะ เลยที่แบบเชื่อได้นะครับเพราะว่า ลำพังตัวช่างเองเนี่ยก็หล่อแล้วก็ทรงผมเป๊ะมาก แล้วลูกค้าที่มาที่นี่จะไม่เป๊ะได้อย่างไรนะครับ กล้องสามารถซูมพี่พี่ช่างได้เลยนะครับว่าโอ้โห หล่อไปไหมครับพี่ หล่อมาก จะไม่วูดดี้นะครับวูดดี้จะไม่สระผมจะไม่ล้างหัว ประมาณครึ่งเดือนอะอย่างนี้ดีกว่า เรามีความสุขมากเลย